ความเป็นสุขแบบสวีทที่กินได้ทุกวัน เมื่อเรื่องราวของการทำอาหารเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวัน เครื่องมือที่เป็นกลางสำคัญกลายเป็นเพื่อนที่ไม่แพ้เพื่อนคนในครัวของคุณแน่นอนว่าเราเข้าใจความสำคัญของความคล่องตัวในการทำอาหาร เพราะฉะนั้นเราขอแนะนำเครื่องบดสับอเนกประสงค์สู่ความสุขแบบสวีท ที่จะทำให้ชีวิตคุณเต็มไปด้วยความสุขและรสชาติที่อร่อย ทำอาหารเป็นเรื่องง่ายๆสำหรับเราทุกคนที่ต้องการทำอาหารที่อร่อยและง่ายดาย ไม่ว่าจะเป็นการบดเนื้อสัตว์ สับผัก หรือปั่นเครื่องดื่มผลไม้ คุณสามารถทำได้โดยไม่ยากลำบาก คุณภาพที่หลากหลาย ด้วยวัสดุสแตนเลส สามร้อยสี่ คุณจะได้รับความทนทานและคุณภาพที่เหนือกว่าที่เคยเห็น สายไฟยาว หนึ่งร้อย เซนติเมตร และขนาดที่เหมาะสมทำให้การใช้งานเป็นเรื่องง่าย ประสิทธิภาพในการใช้งาน กำลังไฟฟ้า สามร้อย วัตต์ และแรงดันไฟฟ้า สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ทำให้เครื่องมือนี้ทำงานได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพสูง ใบมีดสแตนเลสที่ปลอดภัย การประกอบอาหารไม่เคยง่ายขนาดนี้ด้วยบะหมี่สแตนเลสสี่ใบที่ปลอดภัยและเหมาะสำหรับการใช้งานในการประกอบอาหาร สู่อร่อยแบบใหม่ ท้าทายความคิดของคุณและสร้างอาหารที่อร่อยและสวยงามได้ด้วยถังบดความจุ สอง ลิตร ที่สามารถบดของแห้ง เมล็ดธัญพืช สมุนไพร ผักและผลไม้ต่างๆได้อย่างละเอียด ไม่ว่าคุณจะเป็นเชฟระดับมืออาชีพหรือเพียงแค่คนรักการทำอาหาร เครื่องบดสับอเนกประสงค์ของเราจะเป็นเพื่อนคนที่สำคัญในครัวของคุณ พร้อมที่จะสร้างประสบการณ์การทำอาหารที่น่าสนใจ กดสั่งซื้อที่ลิงก์ที่แนบมาพร้อมนี้เลยนะค่ะ ขอขอบคุณมากค่ะ